ตั้งแต่เป็นหมอมา ก็ไม่คิดว่าเคสแบบเนี้ยมันจะหายได้อะฟันโยกจนแบบมันต้องถูกถอนแล้วอะแต่กลับมาแน่นขึ้นได้อะเคสนี้มาด้วยฟันโยกทั้งปากแล้ว และมีซี่หนึ่งที่เป็นฟันหน้าที่ต้องถอนและใส่ฟันปลอม หมอบอกคนไข้ว่าให้มาขูดหินปูนกับหมอทุกเดือนในช่วงแรก แล้วหลังจากนั้นหมอเว้นเป็น สาม เดือนขูดหินปูนที แล้วตอนเนี้ยขอเป็น สี่ เดือน แล้วล่าสุดอะประมาณ เจ็ด เดือน หมอไม่แน่ใจว่าคนไข้มาขูดกับหมอแบบเนี้ย คือปีหนึ่งอะน่าจะต้องมีแต่ไม่รู้ว่านานขนาดไหนแล้ว แต่ฟันทุกซี่คือกลับมาแน่นแบบที่หมอตกใจอะตั้งแต่เป็นหมอมา ก็ไม่คิดว่าเคสแบบเนี้ยมันจะหายได้อะและมันหายได้ด้วย consistency คือความต่อเนื่องที่คนไข้มาแบบคนไข้อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ได้อยู่จังหวัดพิษณุโลกหมอบอกว่า คือมันแน่นได้ไงอะคือมันกลับมาแน่นอะแล้วคนไข้ก็บอกว่ายกความดีความชอบให้หมอหมดเลย หมอบอกเลยว่าแบบหมอแทบไม่ได้ออกแรงทำอะไรอะแค่ขูดหินปูนก๊อกๆแก๊กๆไปอะแต่ความต่อเนื่องที่คนไข้มาเป็นประจำทำให้คนไข้หาย ไม่พอค่ะ คนไข้บอกว่าคลิปทุกคลิปที่หมอพูดไปเกี่ยวกับการทำความสะอาดอะเขาเอามาทำหมดเลยที่ให้ใช้น้ำยาบ้วนปากอะไรเขาทำหมด แบบขอแค่เคสเดียวที่เห็นอะโคตร powerful อะ